สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์อาลัยพระอาจารย์นุ่มวัดสร้อยทองมรณภาพอย่างสงบสิริอายุ เก้าสิบหก ปี เผยคำสั่งเสียสุดท้าย วันที่ ห้า มิถุนายน หกแปด นายไพศาล พืชมงคล นักกฎหมายชื่อดังได้โพสต์แจ้งข่าวการมรณภาพของอาจารย์นุ่ม วัดสร้อยทอง พระนักพัฒนาผู้เปี่ยมเมตตา ซึ่งได้ละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา ณ โรงพยาบาลสงฆ์สิริอายุ เก้าสิบหก ปี พรรษา เจ็ดสิบหก โดยสาเหตุการมรณภาพเป็นไปตามอายุขัย พระอาจารย์นุ่มได้สั่งเสียไว้อย่างเรียบง่าย ให้เคลื่อนสรีระไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดเอก อำเภอกระแสสินธุ์ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นบ้านเกิด โดยจะมีการเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลสงฆ์ในวันที่ ห้า มิถุนายน เวลา สิบนาฬิกา พระอาจารย์นุ่มเป็นพระชาวบ้านจากกระแสสินธุ์ผู้ได้รับทุนการศึกษามาศึกษาพระธรรมในกรุงเทพเมื่อกว่า เจ็ดสิบ ปีก่อนจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและโทด้านพุทธศาสนา และอุทิศตนเป็นสมณะผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์ตลอดชีวิต ท่านได้อุปการะและเมตตาช่วยเหลือผู้คนมากมายทั้งต่อพระพุทธศาสนาพุทธบริษัทและโดยเฉพาะกับตระกูลพืชมงคล โดยเมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาพระอาจารย์นุ่มยังได้เดินทางมาฉันภัตตาหารและรับบิณฑบาตจากจากพนักงานบริษัทธรรมนิติณอาคารถนนประชาชื่น ยี่สิบ ขอแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในเมตตาธรรมของพระอาจารย์นุ่มอย่างสุดซึ้ง ขอบคุณมุมข่าวค่ะ